สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้ว ในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะ นักเรียนเคยชมการแสดงนาฏศิลป์อะไรมาบ้างคะ นี้ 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 หรือว่านี้ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะ ว่าการแสดงที่นักเรียนชมมาแล้ว จัดอยู่ในภาคอะไรของประเทศไทย วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้การจัดภาคของนาฏศิลป์ไทยค่ะ ว่าการแสดงที่เราชมนั้นจัดอยู่ภาคอะไรของประเทศไทย และมีวิธีการจัดให้นาฏศิลป์อยู่ในแต่ละภาคมีวิธีการอย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ท้องถิ่น หรือนาฏศิลป์พื้นบ้าน เราจะแบ่งตามลักษณะวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันค่ะ ทำให้นาฏศิลป์พื้นบ้าน สามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ภาคค่ะ นั่นก็คือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ สำหรับภูมิภาคตะวันตกและตะวันออกของไทย จะจัดลักษณะวัฒนธรรมอยู่กับภาคกลางนะคะ ในคลิปนี้เรามาชมการแสดงที่น่าสนใจของภาคเหนือกันก่อนเลยนะคะ ภาคเหนือมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเขาเป็นดอย มีเขตติดต่อกับประเทศพม่าและลาว การแสดงของภาคเหนือจึงมีลักษณะที่บ่งบอกถึงเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ อารยธรรมจากเพื่อนบ้าน และยังมีวัฒนธรรมเก่าแก่ อย่างวัฒนธรรมล้านนาที่ยังคงมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันด้วยค่ะ การแสดงแรกที่ครูจะนำเสนอนั่นก็คือ การแสดงตีกลองสะบัดชัยค่ะ กลองสะบัดชัยเป็นกลองพื้นเมืองของภาคเหนือที่มีขนาดใหญ่ โดยผู้แสดงที่ตีกลองสะบัดชัย จะมีลีลาการตีที่น่าสนใจ นั่นก็คือ จะใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย นอกเหนือจากการใช้ไม้ตีกลอง นั่นก็คือ ศีรษะ ศอก เข่า โดยจะตีกลองไปตามจังหวะ และมีเครื่องประกอบจังหวะ ก็คือโหม่งและฉาบค่ะ การแต่งกายสามารถแต่งคล้ายกับทหารโบราณ หรือจะแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองภาคเหนือก็ได้ค่ะ การแสดงต่อไปคือการแสดงระบำชาวเขา ระบำชาวเขาจะบ่งบอกถึงชนเผ่าที่อาศัยอยู่ทางภาคเหนือ โดยจะมีเผ่าที่หลากหลาย การแต่งกายก็จะมีความแตกต่างกันออกไปตามชนเผ่าของตนค่ะ เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงระบำชาวเขา จะบรรเลงด้วยวงสล้อซอซึง และการแสดงที่ครูอยากจะแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักทั้งประวัติความเป็นมาด้วย นั่นก็คือการแสดงฟ้อนเทียนค่ะ เป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือ ซึ่งแต่เดิมใช้ฟ้อนสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และใช้แสดงนำขบวนแห่ขันโตก โดยผู้แสดงจะถือเทียนที่จุดไฟสองเล่ม นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าการแสดงภาคเหนือ มักจะใช้คำว่าฟ้อน แทนคำว่ารำ หรือระบำ อย่างฟ้อนเทียน ก็คือระบำเทียนนั่นเองค่ะ ผู้แสดงจะเกล้าผมติดดอกไม้ด้านซ้าย และติดอุบะด้านซ้าย ซึ่งอุบะก็คือดอกไม้ที่ร้อยเป็นเส้นหลายๆเส้น นำมาติดด้านซ้ายของผม ปล่อยชายยาวลงมาถึงบ่าค่ะ สวมเสื้อแขนกระบอก ผ้าสบาย นุ่งผ้าซิ่นลายพื้นเมืองภาคเหนือ มือทั้งสองข้างถือเทียนข้างละหนึ่งเล่ม ดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดง จะใช้วงกลองตึงโนง ซึ่งมีเครื่องดนตรีสำคัญก็คือ กลองแอล กลองตะโลดโป๊ด และปี่แนค่ะ สำหรับคลิปนี้ ครูก็ได้แนะนำให้นักเรียนได้รู้จักการแสดงนาฏศิลป์ไทยของภาคเหนือไปแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะชื่นชอบการแสดงที่คุณครูแนะนำนะคะ ในคลิปถัดไป ครูจะพานักเรียนได้เรียนรู้นาฏศิลป์ไทยในภาคต่อๆไป ส่วนจะเป็นภาคอะไรนั้นต้องติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ